คนไทยเรานี่เก่งเนาะ พอปีชงก็ออกมาพูดเรื่องปีชง บางคนก็พูดจาซะแรงเกินไป ดูถูกเหมือน คนไทยโง่ แล้วพูดจาเหมือนไปดูถูกคนที่เขามีความเชื่อซึ่งแต่ละคนมีความเชื่อแตกต่างกัน คนไม่เชื่อก็ไม่เชื่อ ทำไมต้องมา วิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อของคนอื่นให้เสียหาย ถ้าคนเขามาวิจารณ์เราบ้างประเพณีความเชื่อเราเราชอบไหมอ่ะเราก็ไม่ชอบเนาะ บอกเป็นช่องทางหาเงินบ้างล่ะอะไรบ้างล่ะ มีคำถาม ขนาดคุณยังไม่เชื่อเลยอ่ะแล้วคุณดูถูกคนไทยหลายคนเหรอที่เขายอมมาเชื่อหรือว่าเขามีความเชื่อในส่วนตัวของเขาอ่ะ เขาก็ไม่ได้โง่เนาะ เขาจะซื้อหรือเขาจะทำอะไรเขาก็ทำตามกำลังที่เขาไหว วัดไหนแพงเกินที่ไหนแพงเกิน เขาก็ไม่ไปทำ เขาก็ไม่ได้โง่เพราะสุดท้ายเขาก็มีเงินในกระเป๋าของเขาเท่าที่ทำได้ มาบอกว่า พูดจนเขากลัว เขาจะกลัวได้ยังไงอ่ะ ถ้าเขาไม่เจอกับตัวก็เหมือนคุณคิดว่าสิ่งเหล่านั้นมันไม่เจอ คุณก็ไม่กลัวไง แต่คนเขาเจออ่ะเขาก็กลัวประเทศที่ไม่เคยมีสึนามิอ่ะ เราไปเตือนเรื่องสึนามิเขาก็ไม่เชื่อถูกไหม เขาก็จะเชื่อต่อเมื่อมันเกิดเนาะ ก็เลยแปลกใจว่า ทำไมต้องวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อของประเพณีวัฒนธรรมของคนอื่นอย่างเสียหายพี่ริวไม่ค่อยโอเคเลยกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์อะไรที่มันเกินไป คนเรามีความเชื่อที่แตกต่างกัน คุณไม่ชอบห้อยพระคุณก็อย่าไปว่าคนที่เขาห้อยพระมันก็เป็นความเชื่อของเขา คุณอาจจะใส่แล้วไม่ดีชีวิตคุณไม่ดีแต่คนอื่นเขาใส่แล้วดีก็ไม่ได้หมายความว่าเขาต้องทำตามคุณไม่ใช่หรอถูกไหม ว่าคุณไม่ดีอ่ะ แต่คนอื่นเขาใส่แล้วดีอ่ะคุณจะไปบอกว่าเพราะคุณไม่ดี เพราะว่าคุณใส่แล้วมันไม่ดีคนอื่นเลยไม่ควรไม่ดีใช่ปะมันก็คงไม่ใช่ปะ ทุกคนก็มีความชอบที่แตกต่างกัน บางทีการแสดงความคิดเห็นนะก็ใช้ความหยาบโลนหยาบคาย เพื่อดึงกระแสดึงอะไรก็ตามนะ พี่ริวไม่ชอบเลยอ่ะถ้าในเมื่อเป็นปัญญาชนด้วยกันน่ะมันก็ควรแบบใช้คำพูดดีๆ ในการพูดถึงความเชื่อของคนอื่น เราลองไปทำความเชื่อแบบเราในต่างประเทศที่เขาไม่มีความเชื่อแบบเราบ้างสิเขาก็จะมองเราแปลกๆถูกไหม เหมือนกัน เราจะไปว่าทำไมในเมื่อประเทศเราเปิดเองนี่เราเปิดให้เป็นสาธารณะให้ทั่วโลกมาอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเราก็เปิดรับเอาวัฒนธรรมหลากหลาย ปีชงมันไม่มีอยู่แล้วในศาสนาพุทธถ้าคุณเอาศาสนาพุทธมาพูดมันก็ไม่มี พระพุทธเจ้าไม่เคยสอนเรื่องปีชง ก็ถูกอยู่แล้วก็ไม่ได้ว่าอะไร นะฮะ ก็ถูกอยู่แล้วก็ศาสนาพุทธไม่ได้พูดเรื่องปีชง การพูดเรื่องปีชงเป็นเรื่องของคนจีน ศาสนาพุทธไม่เคยไปสอนให้วิพากษ์วิจารณ์คนอื่น ถ้าคุณดูพระพุทธเจ้ามหาศาสดาโลกอ่ะ ท่านอยู่ในยุคที่พราหมณ์เกิดก่อนด้วยซ้ำถึงท่านจะตรัสรู้ยังไงท่านก็ไม่ไปวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ ท่านจะพูดก็ต่อเมื่อ คนนั้นน่ะ เข้ามาถาม เข้ามาพูดแต่ท่านก็จะแสดงด้วยเหตุและผล ไม่ใช้อารมณ์พฤติกรรมหยาบโลน ในการแสดงความเชื่อเหล่านั้น โดยการพูดแบบสาดเสียเทเสียใช้คำหยาบคาย นั่นแปลว่าคุณไม่ได้เป็นผู้ที่ ตื่นรู้ คุณไม่ได้เป็นผู้ที่เข้าใจในศาสนาเพราะคนที่เข้าใจในศาสนาเขาจะไม่ใช้คำแบบนั้น ไม่ต้องใช้ถ้อยคำที่มันแบบ ด้อยค่าดูถูกหยาบโลน นะครับเพื่อเรียกยอดคนดู พม่า เขาก็มีการไหว้และการเคารพในแบบของเขา นะครับ เราก็มีการไหว้ความเคารพในแบบของเรา เพราะฉะนั้นไม่แปลกครับถ้าเกิดวัฒนธรรมของจีนไปอยู่ในประเทศใดก็ตามแล้วเขามีการทำวัฒนธรรมนั้น มันก็เป็นเรื่องของเขา ที่เราไม่ควรไปแสดงความลบหลู่หรือวิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงนะครับผม นะฮะ คนจีน ไปอยู่ประเทศไหนก็มีดินแดนไชน่าทาวน์ คนไทยไปอยู่ที่ไหนก็มีไทยทาวน์ เพราะฉะนั้นพอไปอยู่ที่นั่น ถามว่าเขาไปอยู่อเมริกาเขาจะละวัฒนธรรมจีนไหมเขาก็ไม่ละ เขาก็มีตรุษจีนเขาก็มีการเชิดสิงโต เขาก็มีการไหว้เจ้าเขาก็มีการปฏิบัติตามธรรมเนียมของเขา ส่วนการที่คนอื่นจะปฏิบัติตามหรือไม่ก็อย่าไปดูถูกเขาเพราะทุกคนต่างมีความคิดและความเชื่อเป็นส่วนบุคคล เขาไม่ได้โง่เขาก็เรียนหนังสือมาเขาไม่ได้ด้อยไปกว่าคุณเลยนะครับอย่าคิดว่าความคิดของคุณมันดีวิเศษเลิศหรูไปกว่าคนอื่นเขา เขาคิดได้เขาทำได้ด้วยตัวเขาเองทำไมอยู่ดีฝรั่งมานับถือพุทธ ก็แปลว่าเขามีความชื่นชอบในหลักแบบที่พุทธเป็น ทำไมฝรั่งบางคนไปชอบแบบจีน ก็เป็นความเชื่อและความชอบของเขาที่เขาผ่านการกลั่นกรองด้วยความรู้สึกของเขาแล้วว่าเขาอยากทำแบบนี้ เหมือนที่คนไทยเรานับถือเทพทางฮินดู มันก็เป็นความเชื่อของเขา ทุกคนมีความเชื่อที่แตกต่างกัน แต่เราอยู่ร่วมกันได้ไม่ใช่หรอ แต่ทุกวันนี้เรากำลังจะอยู่ร่วมกันไม่ได้ เพราะผู้รู้ทั้งหลายต่างวิพากษ์วิจารณ์ความเชื่อของคนอื่นแบบเสียหายหาย นะครับทำให้ทุกคนมาต่างกล่าวว่าร้ายความเชื่ออันนั้นของแต่ละศาสนา